ทุกคนเดี๋ยวเราจะพามาดู อันนี้แกะเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน แกะเสร็จแล้ว อันนี้ที่เราปลูกเองไว้ข้างๆตรงเนี้ยนะ เนี่ยตรงโอ่งอะ ที่ปลูกเองเราก็อยากกินนะ เดี๋ยวตำน้ำพริก ตำน้ำพริกปลาทู อันนี้คือแกะเสร็จแล้วนะเนี่ย ตอนแกะเราไม่ได้ถ่ายให้ดู เพราะว่าน้องปุ้มปุ้มง่วงนอนก็เลย ยุ่งยุ่งหน่อยค่ะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดู อันนี้อันแก่ เราไม่เอา เนี่ย อันอ่อนๆ เราจะเลือกเอาอันอ่อนๆนะทุกคน อันนี้คือเราทำอะไรเสร็จแล้ว อันนี้ดอกนะทุกคน บางคนเขาก็กินลาบก้อย ดอก เราเอาดอกอ่อนๆมาด้วย นี่ อืม วันนี้ วันนี้จะทำ พริกน้ำจิ้ม อันนี้อ่อนๆเลยนะคะทุกคนนี่ เราเลือกเอาอันอ่อนๆเลย เดี๋ยวจะทำการตัก ตัดรากเนี่ย รากที่ออก เดี๋ยวเราจะตัก เราจะต้ม ทำการต้มจิ้มกับน้ำพริกวันนี้ วันนั้น วันนั้นทำแล้วรอบหนึ่งติดใจค่ะทุกคน อร่อย จนขาออกไม่ทันแล้ว นี่นะจะแก่นะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเราจะเลือกเอาอันอ่อนๆนะ อันแก่เราก็ทิ้ง ติดใจค่ะทุกคนที่กินตอนนั้นก็ติดใจ ก็เลยไปหาหักเอา ดึงเอาอันอ่อนๆอีกนี่ นี่ ก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะ กินธรรมชาติที่เราปลูกเองเนาะ ไม่ต้องไปเสียเงินหาซื้อ แถวตลาด นี่ แกะ เปลือก แกะไม่เสร็จนะทุกคน นี่ดอก ลาบก้อยเด้อค่ะ กินกับลาบกับก้อย นี่มะม่วงสุกคาต้นที่ลูกสาวเพิ่งไปเก็บ เขาว่าเขาจะทำมะม่วงกวน ยัง ยังแข็งอยู่นะทุกคน เดี๋ยวต้องรอบ่มไว้ก่อน เนี่ย สุกคาต้น นะเต็มเลย หลายอยู่นะคะ แต่ลูกสาวพาน้องไป ให้น้องพาน้องไปนอน ต้นใหญ่พะเลอเอ้ย ลูกใหญ่พะเลอพะลาเนี่ย เดี๋ยวกลับบ้านก็จะเก็บไปฝากคนทางบ้าน เอาไว้เยอะก็ไม่มีใครกินเต็มต้นเนาะ ไปบรรยากาศ เหมือนแถวบ้านเรา ถึงแถวบ้านนอกเรานะทุกคนเนาะนี่ อันนี้เหลือง จักว่าม่วงเหลืองหรือจักว่า จักมะม่วงเหลืองหรือจักว่า ว่าเป็นมะม่วงพันธุ์สีเหลืองเราก็ไม่รู้นะ มันออกเหลืองๆเราก็คิดว่ามันสุกแล้วก็เลยเก็บมา มา อันนี้หน่อไม้ ไปตัดเมื่อเช้า ได้แค่นี้เอง หน่อไม้ไปตัดเมื่อเช้าเดี๋ยวจะทำการต้ม ใส่กับข่า ก็มีอีกหน่อใหญ่นะทุกคน หน่อใหญ่อยู่ตรงนี้ นี่ เห็นไหมคะ หน่อใหญ่นะเนี่ย เนี่ย หน่อใหญ่เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวจะเอาไว้ให้สูง เดี๋ยวจะเอากลับบ้าน ตรงนี้ไม่มีใครกล้ามาเอานะ <laughs> เพราะแม่น้องปุ้มปุ้มไม่ให้มาเอา อันนี้ส่วนตัวแม่น้องปุ้มปุ้มเนี่ย เดี๋ยวว่าจะตัดไม้ตรงนี้ดุน ไอ้ต้นมะยมชีสนั่นเออ เนี่ย ต้นมะยมชีสนั่นน่ะหักลงมา ตอนแม่น้องปุ้มปุ้มยังไม่มาเนี่ยต้นเนี้ยใกล้จะตายแล้วนะไม่มีใครรดน้ำเอา พอแม่น้องปุ้มปุ้มมาอยู่รดน้ำรดอะไรเอาแตกกำลังแตกใบตอนแรกไม่มีใบเลยนะมีแต่ต้นคือใกล้จะตายแล้วแหละพูด เนาะ แล้วทีนี้ พอเรารดน้ำบ่อยๆบ่อยๆน้องเริ่มแตกเริ่มออกใบเริ่มมาโอ้ยน้องน่าจะ ดีใจเนาะที่ น้องไม่ไอ้นั่นเพราะว่าเรา รดน้ำดูแลเอา ปีนี้เพิ่งออกไปได้ลูกหนึ่งลูกสาวเก็บไปกินแล้ว ลูกเดียว ออก ติดแค่ลูกเดียวนะทุกคนนะ เดี๋ยวรอดูปีหน้าปีหน้าจะได้กินไหม ปีหน้าเดี๋ยว พรุ่งนี้แหละจะได้ตัด ไม้ไผ่มา ไอ ตกใส่แล้วเดี๋ยวน้องจะตายเนาะเดี๋ยวก็ ตัดไม้ไผ่ออกเนี่ยบนตรงเนี้ย นี่ค่ะทุกคนบรรยากาศ ก็เหมือนแถวบ้านนอกเรานี่แหละค่ะอยู่ เนี่ย อันนี้ก็ต้นไม้ไผ่อันนี้ก็ตรงแม่น้องปุ้มปุ้มอยู่เนี่ยติดกันเลยเนี่ย บรรยากาศติดกัน เดี๋ยวพาไปดูมะเขือพวงดอกกำลังออกเต็มเลย ดอก หลายต้นนะมะเขือพวง นี่ อันนี้ก็ต้นหนึ่ง นู่น ลูก นี่ไม่ได้รดน้ำนี่เริ่มเหี่ยวแล้วเนี่ยไม่ได้รดน้ำ นี่ทุกคนฝั่งนี้เยอะมาก เยอะจริงๆ กำลังออกดอก ฝนตกมายิ่งชอบเลยแล้วเนาะ ชะอมเรา <laughs> ปล่อยให้สูง ว่าจะเอาไว้ตัดตอน อะไรนะ เวลาเราจะทอดเราก็ตัดลงมาทีละนิดทีละนิดหน่อยปล่อยจนสูงอ่ะคิดดู ปื้อ เวลาตัดก็ตัดเอเวลาทำกับข้าวก็ตัดลงมาทีละกิ่งทีละกิ่งนะทุกคน เฮ้ยดอก นี่ค่ะชมบรรยากาศ ตรงแม่น้องปุ้มปุ้มอยู่นะคะจังปทุมธานีเนาะ ปทุมธานีตรงแม่น้องปุ้มปุ้มอยู่ ก็เหมือนแถวเราอยู่นี่แหละทุกคน อุ้ย มีขาอ่อนไหมเนี่ย เออลืมดูขาตรงเนี้ย เออเนาะ น่าจะมีตัวอ่อนๆนั้นเนี่ย ลืมดูตรงนี้เลยค่ะ ไปดูแต่ที่อื่นตรงนี้ไม่ได้ดูเลยโอ้ย เนาะ นี่ไงทุกคนขาตรงแม่น้องปุ้มปุ้มเอา กับตรงเนี้ย ขาที่เราปลูกแล้ว นี่ไง มีไหมเนี่ย อ่อนหรือเปล่าเนี่ย นี่ ไหน ดูสิ จะ ทุกคน เราจะทำการ ดึงเอา เพราะเราจะเอาแค่ต้นเนาะ แค่ก็ต้นต้ม เราจะไม่ให้น้องเกิดเยอะจน รกนะทุกคน เราจะจะไป ปอก เดี๋ยวจะทำน้ำพริกกิน ตอนเย็นๆ เอาไปแกะผสมกันอีก นี่ทุกคน ให้ก็ทุกคนขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ